เตรียมตัวให้พร้อมผจญภัยสุดระทึกที่แลนโซเมโด เคยสงสัยไหมว่าชาวไวกิ้งมาถึงอเมริกาเหนือได้อย่างไร ที่แลนโซเมโดประเทศแคนาดาคุณจะได้พบกับหลักฐานที่น่าทึ่งของการตั้งถิ่นฐานของชาวไวกิ้งเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางย้อนเวลา เดินสำรวจซากปรักหักพังของบ้านเรือนที่สร้างจากหญ้า ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวไวกิ้งโบราณสัมผัสประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ จินตนาการถึงชีวิตประจำวันของพวกเขาการผจญภัย และความท้าทายที่พวกเขาเผชิญ ฟังเรื่องราวจากไกด์นำเที่ยวผู้เชี่ยวชาญที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของชาวไวกิ้งเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมความเชื่อ และทักษะการเดินเรืออันน่าทึ่งของพวกเขา เตรียมตัวตื่นตาตื่นใจไปกับเรื่องราวที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ลองสวมบทบาทเป็นชาวไวกิ้ง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่นการตีเหล็กการทอผ้า และการเล่นเกมแบบดั้งเดิม สร้างความทรงจำที่น่าประทับใจ และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ไปพร้อมกัน แลนโซเมโดรอคุณอยู่ จองทัวร์ของคุณวันนี้ และเตรียมตัวสำหรับการผจญภัยสุดระทึก ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาลกดไลค์แชร์ และติดตามเราเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางที่น่าตื่นเต้น